สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาเรียนรู้คำเมืองหรือภาษาเหนือกันต่อนะคะ ภาษาเหนือเป็นภาษาที่คนภาคเหนือใช้สื่อสารในชีวิตประจำวันกันค่ะ ซึ่งแต่ละอำเภอในแต่ละจังหวัดจะแตกต่างกันไปนะคะ สำหรับภาษาเหนือที่หญิงมอนำมาเสนอนี้ เป็นเพียงภาษาเหนือของอำเภอเล็กๆอำเภอหนึ่งของจังหวัดลำปางค่ะ
อี พี ห้าสิบแปด ประโยคพื้นบ้าน ตัวอย่างเช่น จิ้นขำเคี้ยว หมายถึง เนื้อติดฟัน ผ่อมันยะลอ หมายถึง ดูเขาทำสิ สะวืดสะวือ หมายถึง กระฟัดกระเฟียดหรือว่าวีน ถ้าอยู่ฮิมตาง หมายถึง รออยู่ริมถนน เตียวไปตังหน้า หมายถึง เดินไปข้างหน้า เอาตังหน้าเป็นไป หมายถึง ให้เหตุการณ์ข้างหน้าตัดสินว่าควรทำเช่นไร เตียวไปคับโค่ย หมายถึง เดินไปเรื่อยไม่มีจุดหมาย ปิ้นจะลิ้นผ่อลู่ หมายถึง ลองกลับด้านดูซิ ยะเวียกยะก๋าน หมายถึง ทำงานทำการ
หวังว่าเพื่อนๆคงจะสนุกกับการเรียนรู้คำเมืองกับหญิงมอนะคะ ชมคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปต่อๆไปของหญิงมอนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ปะกันคลิปหน้าเน้อเจ้า สวัสดีเจ้า